ครับคุณผู้ชมวันนี้จะรีวิวอาหารที่สั่งผ่านแอป Delivery วันนี้เราสั่งผ่านค่าย Air Asia Food ครับ วันนี้เราสั่งจากร้านที่ชื่อว่าคุณหลวงเฝอเส้นสด Paradise ครับอยู่ พาราไดซ์ปาร์ค นะครับ นะครับ เปิด สิบ โมงปิด สอง ทุ่มครับอยู่ Paradise นะครับ ราคาเขาก็ค่อนข้าง ก็ตามแรงๆตาม จี พี ทั่วไปนะครับ ราคานี้แต่ว่า มีตัวหนึ่งที่เราสนใจนะครับนะฮะสนใจขึ้นมาเออมันน่าจะลองนี่ครับ อย่างนี้ครับไอ้พวกเขาจับเป็นคู่เนี่ยฮะมันจะถูกหน่อย นะครับ เดี๋ยวเรามาดู กันครับมีหลากหลายเลย สิ่งที่เราซื้อไปนะครับ เราซื้อตัวนี้ครับ ไปไหนละสักครู่นะครับ อ่าครับ เราซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับ เราซื้อนี่ครับสุกี้รวมมิตรผัดแห้งกับเกี๊ยวสดต้มยำหนึ่งร้อยเก้าบาทครับ หนึ่งร้อยเก้าบาทได้สองอย่างครับสองอย่างนี้เราเสร็จแล้วเราก็ใช้ half ห้าสิบนะครับลดห้าสิบบาทหนึ่งร้อยเก้าบาทส่งฟรีเบ็ดเสร็จลบไปห้าสิบบาทจ่ายไปห้าสิบเก้าบาทมาดูกันครับของมาแล้วเป็นอย่างไร นี่นะครับคุณผู้ชมมาแล้วนะครับ นี่ฮะเกี๊ยวต้มยำเกี๊ยวสดครับก็คือมีแต่เกี๊ยวอะใส่น้ำต้มยำนึกว่าโอ้โหอะไรนะฮะ นี่ฮะเกี๊ยวสดต้มยำนี่ใส่ถุงมาอย่างนี้เลยแทนที่แยกน้ำเนาะใส่รวดมาอย่างนี้เลยโอ้โห ครับ แล้วก็นี่ครับสุกี้ครับสุกี้แล้วก็นี่ฮะมีน้ำจิ้มให้เดี๋ยวเราดูกันครับเป็นอย่างไร ครับคุณผู้ชมนี่ครับ เกี๊ยวสดต้มยำของเขานะครับ ก็คือมีเกี๊ยวตัวประมาณเท่านี้ครับผมครับคุณผู้ชม อยู่สี่ตัว เกี๊ยวสี่ตัวน้ำต้มยำครับน้ำต้มยำค่อนข้างค่อนข้างเค็มนะครับออกรสชาติเค็มไม่เผ็ดไม่เปรี้ยวอะไรเลยนะครับเกี๊ยวตัวนี้ครับสี่ตัวนะครับ ครับหมูที่ใช้ห่อเกี๊ยวนะครับเป็นหมูเด้งนะครับหมูเด้งแล้วก็ปรุงรสพริกไทยด้วยนะครับอร่อยครับหมูเด้งอร่อยดีเดียวนะครับ แต่สี่ตัวครับมีสี่ตัวแล้วก็น้ำซุปนี่นะครับ อันนี้เป็นสุกี้แห้งรวมมิตรครับ มีกุ้งนะครับ กุ้งนะครับกุ้งหนึ่งตัวนะครับปลาหมึกสองวงนะครับหนึ่งวงสองวงแล้วก็อันนี้อะไรไก่นะฮะ ไก่นะครับ มีแต่ไก่ไม่ใส่หมูมาเห็นไหมครับไก่ อันนี้หมูเนาะ อันนี้หมูชิ้นเล็กครับ แล้วก็มีไก่อยู่ครับไก่สองชิ้น ครับ ไก่กี่ชิ้นนะสองชิ้นนะฮะ ไก่สามชิ้นน้อยๆหมู หมูสองชิ้นนะครับนะครับนี่ นะครับอันนี้สุกี้รวมมิตรเซตนี้ครับหนึ่งร้อยเก้าบาท ราคาปกติเห็น เมื่อกี้สไลด์ดูประมาณเจ็ดห้าแปดห้านะครับอันนี้ก็เท่าไหร่ หกเก้าหรือห้าเก้าเนี่ยฮะ เบ็ดเสร็จชุดนี้ครับหนึ่งร้อยเก้าบาทนะครับ ถ้าราคาปกตินะครับคุ้มค่าคุ้มราคาไหมพอดีใช้ส่วนลดครับ เลยได้มาสองอย่างนี้ห้าสิบเก้าบาทก็ถือว่าพอทนนะครับรสชาติโอเคนะครับรสชาติสุกี้อย่าลืมบอกสุกี้นะครับรสชาติดีทีเดียวนะครับ เผ็ดอร่อยกำลังดีครับน้ำจิ้มก็ให้มานะครับน้ำจิ้มออกหวานนำแล้วเผ็ดตามนะครับ แต่ก็ถือว่ารสชาติดีนะครับมีเผ็ดเผ็ดมีเผ็ดด้วยนะครับไม่ไม่บางที่นี่หวานกับเค็มหวานโดดแล้วมาเค็มอะไรเงี้ยไม่มีเผ็ดอันนี้เขาหวานแล้วเผ็ดนะครับก็โอเค นะครับ สุกี้รสชาติดีครับรสชาติดี ต้มยำไม่เผ็ดไม่เปรี้ยวแต่เค็มนะครับ หมดนี้ ห้าสิบเก้า บาทครับ ใช้ ห้าห้าสิบ ของ Air Asia หนึ่งร้อยเก้า บาท ลด ห้าสิบ บาท เหลือ ห้าสิบเก้า บาท นะครับคุณผู้ชมคิดว่าคุ้มค่าคุ้มราคาไหมถ้าเราจักใช้โปรโมชั่นถูกช่วงจังหวะถูกเวลานะครับแล้วก็ได้สินค้าราคาถูกดีกว่าไปซื้อเองหน้าร้าน นะครับ ร้านไหนดีแล้วก็อวย ร้านไหนห่วยแล้วก็ด่าเพราะเราเสียตังค์ซื้อมากินเองขอบคุณและสวัสดีติดตามรับชมครับ ร้านนี้คือร้านคุณหลวง เส้นเฝอคุณหลวงเฝอเส้นสดพาราไดซ์สาขาพาราไดซ์ปาร์คนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ Rider Review